Multiverse of Madness
ค่ะ
มิ้นจ๋าวันนี้โอเครับบทวานด้ามักมอฟเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องหน้ามามาเหรอลูก
นิดนึงค่ะก็คือมินรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยคือเป็นเรื่องที่แบบ
เออ
น่าติดตามมากๆเลยระหว่าง Doctor Strange กับวันด้าเนี่ยว่าใครจะมีแบบพลังที่แก่งกล้ามากกว่ากันเพราะว่าในแบบว่า
เออ
Avenger Endgame เนาะเราก็เห็นแล้วว่าวันด้าเกือบสู้ธานอสได้ก็คิดว่าไม่ธรรมดาในการมีพลังที่จะมาสู้เวทมนต์ของ
อืมอืม
Doctor Strange ที่เอ่อเปิดกระจกทะลุมิติหรือว่าสร้างภาพลวงตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
คาด คาดหวังอะไรกับ ว่าจะเจอวานด้าในเวอร์ชันไหนใน
คิดว่า
Multiverse of Madness
คือกำลังลุ้นอยู่ว่าใครจะเป็นตัวร้ายหรือเปล่าอันนี้จากจากที่ดูในใน teaser นะคะว่า
เออ
มันต้องมีความแบบ multiverse ที่ทำเออกลับไปกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดาๆนะแต่แบบเห็นใน
แค่ไหน
teaser ก็คือน่าติดตามมาก
ถึงขั้นต้องไปดูแบบว่าทำการบ้านก่อนไหมว่าอุ้ย มันต้องเราต้องเจออะไรเตรียมใจไปเจออะไรกับอะไรบ้าง
ๆคือพยายามดู teaser อย่างช้าๆแล้วแต่ว่า เราก็คือไม่อยากไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากหวังไปมากก็เลยแบบรอดูจริงๆเนี่ยตื่นเต้น
เออ จะจะต้องเซอร์ไพรส์นะ
ใช่ค่ะ
เออ เอาของ
เป็นไงบ้างกับลุคผมหน้าม้าเราไม่ค่อยได้เห็นแบบ
ลูกผมหน้ามาไม่ค่อยได้เห็น
มีทำหน้าม้าเลยนะ
ต้องถามสไตลิสต์วันนี้คือแบบนานๆทีก็เหมือนกันค่ะจะแบบช่วงนี้เนาะได้ออกงานได้แต่งตัวได้ทำอะไร ใหม่ๆในช่วงนี้
อย่างบางคนก็จะไม่ค่อยเซลเรื่องผมหน้าม้าแต่วันนี้เราทำออกมาแล้วมันดูแบบเป๊ะ
เป๊ะ
เราต้องมั่นใจค่ะมินว่ามันอยู่ที่ข้างในเรา
เออ เออเวลาออกงานก็ต้องมั่นใจเนาะ
ใช่ต้องพูดกับตัวเองในใจว่าฉันสวย
สวยเออ
จริงๆพอทำมันมันเราบอกว่าให้ได้โจทย์มาเป็นผมหน้าม้าเรายังไงจริง
ก็มันเหมือนแบบวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ได้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆในทุกๆงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนสไตลิสต์ช่างแต่งหน้าเขาก็จะสนุกกับการเปลี่ยนลุคของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มีเชิญชวนหน่อยว่าพรุ่งนี้เข้าลงแล้ว
เชิญชวนแฟนๆหน่อย
ค่ะก็เชิญชวนนะคะทุกคนเป็นหนังที่มินเชื่อว่าหลายคนก็อยากรู้เรื่องราวไปพร้อมๆกันนะคะก็อยากให้ดูนะคะ Marvel Studio นะคะเพราะว่าเป็นเอ่อ part ที่มินว่าน่าจะตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจนะคะ Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะคะก็อยากให้ทุกคนได้ดูในโรงเนาะมันจะได้ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ต้องรีบมาดูด้วยเดี๋ยวจะโดนเพื่อนๆ spoil นะคะ
อืมเอาพี่ถามเรื่องละครหน่อยจูบจริงอย่างนี้ภูผาเขาว่าไงบ้างอ่ะเพราะว่ามันจูบจริงเลยนะ
แซ่บเกินไปเปล่า
เออ
เราอะ
ก็ ภูผาไม่ว่าค่ะ
ไม่ว่าหรือเขาไม่ดู
ชัวร์หรือเปล่าเออเหรอ
ดูดูดู นางดูแต่ว่าเราซะเองที่แบบไม่มั่นใจอ่ะพอ
ยังไง
พอได้เล่นฉากแบบนี้เรารู้สึกว่าแบบจากที่เคยเล่นหอมใสๆแล้วมาก้าวกระโดดแบบเนี้ย
เออ
ภูผาเขาจะมีแต่แบบมินต้องทำให้เต็มที่นะได้บทบาทนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขามีแต่แบบโอ๊ยสงสารเต้ยต้องมาจูบก้อนหินอย่างเออ
เออ เออ ถูกว่าทีเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาก็ดูแล้วแบบว่าทำไมมิ้นจูบแบบเปิดปากน้อยเขาดูแบบละเอียด
อืม
ละเอียดมากเลยนะ
เขาดูละเอียด
แรงมาก
เออ
ใช่เขาแบบว่าบอกเลยว่าแบบเธอต้องทำให้ได้ดีกว่านี้
แล้วเจอคนคอมเมนต์ขนาดนี้เราตอบกลับไปว่าไง
เออเหรอ
เจอภูผาแล้วเราก็งีบสิ
อืม โอ้
เขาเหมือนแบบเขาเหมือนแบบพอเห็นเรื่องนี้เราได้พลิก character เขาก็อยากเห็นเราแบบ
advance ไปมากกว่านี้อืม
เออเขาก็บอกว่าแบบฉันสงสารเตยนางบอกเออ
เธอไม่ถามเขาเหรอเธอไม่ห่วงฉันมั้งเลยเหรอ
ไม่อะมาถามดาวิมาถามว่ามินมินพี่ผาห่วงไหม
เออ
เออเออ
บอกว่าไม่ว่ะแกแปลกแปลกนะ
เออ
เออ
ไม่หึงไม่ห่วงไม่มีอะไรเลยแบบพี่ผาแบบอะไรกันวันนี้ต้องเล่น
เออ
love scene แล้ว love scene เรื่องนี้คือเยอะมาก
เออ เออ
เขาบอกว่าต้องทำให้ดีนะเขามีแต่แบบกดดันอะ
อืม เอ
เออ
เออ
อ
ก็คือไม่ห่วงเลย
เออเขาไม่ห่วงแต่ไม่รู้นะต้องลองไปถามเขาว่าแบบ
ไม่ห่วง
<laughs> ลึกๆห่วงหรือเปล่าแต่ว่า
เออ
เขาก็พยายามที่จะผลักดันให้เราแบบตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วมีรู้สึกไงเหมือนเป็นการปลดล็อกเรามะเพราะเหมือนว่า
ก็ปลดล็อกนะพี่เพราะว่ามันเขินจริงๆอ่ะมันเคอะเขินมันแบบไม่รู้ว่าจะต้องยังไงอะไรเงี้ยทำตัวไม่ถูกอ่ะผู้กำกับเขาก็พยายามแบบหลายเทคอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
เออแล้วถ้าเรื่องน่าจะต้องมี love scene อย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ต้อง love scene กันแบบว่า
หนู
ดูเดือด
คืออะไรอ่ะหนูไม่ได้ดูในตัวเองในเออ
ไม่มีโคมไฟแล้วนะ แต่ไม่มีโคมไฟแล้วนะเมื่อก่อนเราเล่นเรามีโคมไฟเดี๋ยวนี้ไม่มี
หนู
เออ
ไม่โคมไฟแล้วนะ
ไม่มีแล้วเออ
ก็มันเหมือนแบบว่าโอเคเรื่องนี้เราอาจจะเล่นไม่เต็มที่แต่ถ้ามีเรื่องหน้าเราก็เข้าใจในมุมมองตัดต่อแล้วเนาะเราก็จะแบบโอเคตั้งแบบ
เออ
เปิดใจให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือถ้าต่อจากนี้ไปถ้ามี love scene หรือว่าถ้ามีบทที่แบบว่าแซ่บๆนี้เราก็เปิดใจได้แล้ว
ก็ต้องดูกับบทด้วยค่ะถ้ามันเหมาะสมที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่เคยเล่นนะครั้งแรกที่เล่นแบบดุเดือดขนาดนี้ก็ตื่นเต้นนะ
เออ อ่ะพอสิบปีมาเจอความ ไม่ห่วงไม่หึงนี้มันมันยังไงเหรอ
มันยังไงอะต้องถามภูผาละ
เออ สิบปีไม่ห่วงฉันเลยเหรออะไรเงี้ย
เออเออมีถามเขาไหมว่าเธอฉัน
มันเขาไม่ไม่ได้ถามเขาแต่มินมินเดาเองว่าเหมือนเราอยู่กันด้วยความเข้าใจอะค่ะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมัยเด็กๆเขาก็อาจจะแบบหึงหวงตอนนี้เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเราแบบ
อืม เออ
สิบปีแล้วไม่ได้มองใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
สิบปีแล้ว อืม แล้วเธอไม่มองใครจริงเหรอ
คือจริงๆคือแบบ
แล้วโอ้ถามทำไมวะ
เป็นแฟนคนเออมันจะพูดยังไงว่าแบบก็เป็นแฟนคนแรกแล้วก็
ถามถามหาเรื่องอะไร เออ
ชีวิตดูจืดชืดอะพี่
ใช่ไหมก็อยู่ก็อยู่กับภูผาเนี่ย คนเดียว
ก็ก็เรื่อยๆอะค่ะถ้าถ้ายัง
อืม
happy แบบนี้ในทุกวันคือตอบไม่ได้เนาะว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไงแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยัง
เออ
happy เออ
แล้วอนาคตเราเห็นหรือยัง
ยัง
หลายๆคู่เขาก็มาแบบ
เออเขาไปแล้วนะ
ขอแต่งกันไปหมดแล้วนะ
ให้เพื่อนๆไปก่อนพี่ๆไปก่อนไม่รีบไม่ร
<laughs> โอี้
บค่ะ
เราไม่เราใจเย็นเหมือนกันนะ
เย็นมากค่ะเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็งแบบว่าขั้วโลกเหนือเลยอะ
เออ โอ้โห เออเพราะ
แล้ววันนี้สิบปีมันยังทำให้รู้สึกไงว่าเราเป็นแฟนกันตลอดเวลา
อืม เออ
มันเหมือนเพื่อนอะ เท่าไหร่กี่ปีละ
สิบสองสิบสองปีสิบ
บ้าสิบปี
สิบปี
ไม่สิบปีไม่ใช่
สิบเอ็ดจะเข้าสิบเอ็ดย่างสิบเอ็ด
สิบปี เออ
โอ้จะครบทศวรรษแล้วนะ
นี่ตกใจนึกว่านับผิดหรือว่าเราเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หางอนนะ เออก็
เออ
มันเหมือนแบบอยู่กันเป็นความเป็นเพื่อน
เออ
มากกว่าแล้วพอเราอยู่ด้วยกันนานๆมันมินว่ามันยังมีอะไรให้เราต้องเรียนรู้กันเนาะ
อืม
การแต่งงานการมีครอบครัวมันก็ยังเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งที่เราก็ยัง
เออ
ยังมองไม่เห็นว่าเราจะเออไปด้วยกันยังไงแต่ตอนนี้ทุกวันนี้เรา happy กับการที่เรายังทำงานเรายังดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าปุบปับละพร้อมไหมล่ะ
ยัง
ปุบปับมาปุ๊บ
ไม่มินว่าเรื่องพวกนี้เราต้องคุยกันก่อนคือไม่ใช่อยู่ดีเขาปุบปับหรือว่าเราปุบปับเออ
อยู่ๆคุกเข่าอย่างนี้เหรอ
มันเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันก่อนแล้วเราต้องกลับไปคุยกับพ่อแม่เราด้วยว่า
เออ เออ
อ่ะเขาอาจจะแอบคุยไปแล้วหรือเปล่า
ว่าฉันพร้อมแค่ไหน
มินว่าแม่ไม่น่าจะน่าจะต้องหลุดอะถ้าคุย
เออ ไอ้ล่าสุดก็เห็นเราไปคอมเมนต์ยินดีกับคู่หมากคิมด้วยเอีอ
ค่ะยินด ใช่ยินดีจริงๆค่ะก็
เออเออเออ
จริงๆก็เคยคุยกับคิมคิมก็บอกว่าเราไปก่อนแล้วก็บอกเขาไปก่อน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เหมือนล่าสุดไปงาน งานแต่งใครพี่มา พี่มาปราง
มาปาง
มะปรางอืมอืมอืม
เออที่เป็นเพื่อนเจ้าสาว
เออเออ
ก็คือแบบเหมือนตอนนั้นคิมก็ ยังดูแบบ ยังดูไม่รู้ว่าจะใช่ฉันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าก็ต่างคนต่างถามถามกันว่า
อืมอืม อืมเออ เออ
เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ก็เลยบอกว่านี่ไม่ใช่เร็วๆนี้
นี่ก็ไม่ใช่เร็วๆนี้
ไม่ใช่ฉันแน่นอน
<laughs> แต่เธอไปแล้ว
ใช่ก็คิมเขาก็เหมือนแบบว่าเขาดูเขาดูพร้อมกว่าหนูอะ
อืม เออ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 
คือคู่หนูหนูยังรู้สึกว่าภูผาเขาก็เป็นน้องเล็กของบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังรู้สึกว่าเออเราก็ทั้งคู่ก็ยังต้องแบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ไปไปมามามันมีคำถามหนึ่งในในโซเชียลว่ามิ้นจะไปร่วมงานแต่งหรือเปล่า
ค่ะ ไปสิถ้าเขาเชิญนะ
เออ
<laughs> ถ้าเขาเชิญก็ก็ยินดีจะไปอยู่แล้วค่ะ
เออ เออเออเออ ซึ่งเราก็แบบ happy ยินดีกับคู่เขาด้วย
ยินดีค่ะยินดี
โอเคนะ เรียบร้อย